สมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลก ไปดูสมาร์ทโฟนที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีกัน เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในปี 1994 ยุคสมัยที่โทรศัพท์มือถือยังมีขนาดพอๆกับอิฐสร้างบ้าน IBM Simon เปิดตัวในปี 1994 ถือเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกด้วยหน้าจอ LCD และน้ำหนัก 500 กรัม แม้จะไม่มีคำว่า สมาร์ทโฟน ในขณะนั้นแต่มีฟีเจอร์คล้ายสมาร์ทโฟนยุคปัจจุบัน เช่นปฏิทินจดบันทึกด้วยสไตลัสรับส่งอีเมล และข้อความและเชื่อมต่อกับแฟกซ์ได้ จึงได้รับการจารึกว่านี่คือสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลก ต่อมาในยุค 2000 โนเกียได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนที่มีระบบปฏิบัติการซิมเบียน ที่ทำให้การใช้งานมือถือสะดวกขึ้น เช่น การจัดการข้อมูลส่วนตัวและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเบื้องต้น มาถึงช่วงปี 2002 ถึง 2007 ถือเป็นปีทองของปาล์มและ BlackBerry ฝั่งปาล์มได้เปิดตัว TOPDA ที่มีฟีเจอร์การจัดการข้อมูลส่วนตัวและใช้งานอีเมล การใช้งานปฏิทิน เหมือนเอา PDA และเครื่องเล่น MP3 มารวมกัน ตอบโจทย์ผู้ใช้งานกลุ่มธุรกิจส่วน BlackBerry สามารถเช็คอีเมลท่องเว็บได้ พร้อมแชท BBM ที่ฮิตแลก BB Pin กันมากในช่วงนั้น และยังมีฟีเจอร์เด่นของทั้งสองค่ายที่เน้นคีย์บอร์ด QWERTY ทำให้การพิมพ์ข้อความง่าย และสะดวกมากยิ่งขึ้น ช่วงปี 2008 ถึง 2009 เป็นช่วงเวลากำเนิดของ HTC Dream สมาร์ทโฟนระบบ Android เครื่องแรกของโลก ที่พัฒนาโดย Google มีจอสัมผัสขนาด 3.2 นิ้ว จุดเด่นคือคีย์บอร์ดสไลด์ที่สามารถเลื่อนออกมาจากตัวเครื่องได้ มีปุ่มคีย์บอร์ดแบบ 5 แถว Full QWERTY และยังมาพร้อมปุ่มควบคุมการทำงานแบบ Trackball พร้อมปุ่ม Enter ในตัว ในปี 2007 Apple ได้เปิดตัว iPhone โทรศัพท์มือถือที่เปลี่ยนโลกตลอดกาลด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัย และฟีเจอร์ที่ไม่มีใครเทียบได้ในเวลานั้น เช่นหน้าจอสัมผัสไร้ปุ่มกดที่ตอบสนองได้ดีมาก พร้อม App Store ที่ช่วยให้ผู้ใช้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้หลากหลาย หลังจากนั้น iPhone ก็ค่อยๆ ครองส่วนแบ่งตลาดมือถือ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนได้รับความนิยมอย่างล้นหลามมาจนถึงปัจจุบัน ในปี 2009 Samsung ได้เปิดตัว Galaxy เป็นสมาร์ทโฟน ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เครื่องแรกของ Samsung และได้รับความนิยมอย่างมากมี Play Store จาก Google ช่วยให้ผู้ใช้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ด้วยตนเองได้พร้อมกับการเปิดกว้างให้นักพัฒนาที่หลากหลายทำให้ Android กลายเป็นที่รู้จัก และเป็นจุดเปลี่ยนของสมาร์ทโฟนมาจนถึงปัจจุบัน และนี่คือวิวัฒนาการสมาร์ทโฟนที่ทาง TechThroughTime นำมาเล่าให้ฟังจากจุดเริ่มต้นรุ่นแรก ๆ ในปี 1994 ที่มีฟีเจอร์พื้นฐาน มาจนถึงสมาร์ทโฟนยุคปัจจุบันที่มีฟีเจอร์ทันสมัยเช่น การรองรับ 5G กล้องความละเอียดสูง และแอปพลิเคชันหลากหลาย ปฏิเสธ ไม่ได้ใช่ไหมล่ะว่าสมาร์ทโฟนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกให้เราในปัจจุบัน ล้วนมีประวัติและความเป็นมา หากคุณเป็นคนที่รักประวัติศาสตร์ และการเรียนรู้เทคโนโลยีอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจติดตามเราไว้กดเซฟไว้ฟังซ้ำ และแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ